เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบสี่นาฬิกาสามนาทีปปช.จ่อสอบสิระปมเหรียญลุงป้อมว่าได้ยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินหรือไม่ด้านเจ้าตัวยืนยันยื่นสร้อยคอทองคำในรายการบัญชีทรัพย์สินแล้วส่วนล็อกเก็ตเหรียญลุงป้อมจะยื่นปปช.ต่อไป สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีประธานวิปฝ่ายค้านพอใจผู้อภิปรายมีหลักฐานชัดเจนไม่กลัวรัฐบาลฟ้องหมิ่นประมาทเชื่อเป็นการขู่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พร้อมรับรองวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งที่นำเข้าและผลิตในประเทศ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีออมสินปล่อยกู้สินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินช่วยธุรกิจท่องเที่ยว หนึ่งหมื่น ล้านบาทเปิดลงทะเบียน สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ มิถุนายนล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีศาลอาญาพิพากษาตัดสินประหารชีวิตสถานเดียวสองลูกชายเล่าตาฐานมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup